สอนรับมงนางฟ้าสีม่วงอ่อนแบบนี้นะคะน้องๆบอกเลยว่าสวยมากใส่ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายเลย ของชิ้นนี้แจกเพียงแค่ สองพันห้าร้อย ชิ้นหมดช้าด้วยนะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมพร้อมกับอธิบายให้น้องฟังนะคะว่าต้องเล่นยังไงบ้าง ซึ่งน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะกับ map ห้ามโดดอันนี้นะคะน้องๆต้องยืนอยู่ใน map เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะน้องๆถึงจะได้หนึ่ง win นะคะซึ่งตอนนี้พี่แป้งอยู่ในเซิร์ฟวีนะคะมันเลยไม่ขึ้นเวลานั่นเอง ซึ่งหากมีคนกระโดดนะคะน้องๆในเวลาที่น้องๆกำลังยืนอยู่เวลาจะถูก reset กลับไปที่ สามสิบ นาทีใหม่ ซึ่งน้องๆจะต้องยืนอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ วิจะได้หนึ่ง win ค่ะ และการที่น้องจะได้มงกุฎอันนี้คือน้องๆจะต้องยืนทั้งหมด สอง win สอง win จะเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แต่หวังว่า หนึ่ง ชั่วโมงของน้องๆจะไม่มีคนกระโดดนะคะ เพราะไอ้หลังมันชอบเกรียนค่ะน้องๆเข้ามาแล้วมันกระโดดโดดโดด ใครอยากได้เซิร์ฟวีนะคะ เข้ามา Discord ของพี่แป้งได้นะคะน้องๆ